ซีรีส์เกม Uncharted คือว่าที่เกมแนวผจญภัยและเบิดภูเขาเผากระท่อม ล่าขุมทรัพย์แต่ไม่ใช่กับภาค 1 กับ 2 ที่จู่ๆมันเปลี่ยนแนวไปแบบไม่ทันตั้งตัว Uncharted เกมล่าสมบัติสุดมัน ที่ควรจะมีแค่โจรทหารรับจ้างกับดักโบราณ แต่กลับมีสัตว์ประหลาดสุดสะพรึงโผล่มา Descendants ไม่ได้มาจากโลกปีศาจไม่ใช่เอเลี่ยน แต่พวกมันคือมนุษย์ธรรมดาที่ถูกคำสาปจากเอลโดราโดกลืนกิน ความเป็นมาเริ่มจากศตวรรษที่ 16 จากกองทัพสเปนโบราณที่เคยมาล่าขุมทรัพย์ในโลกใหม่ แต่สุดท้ายก็หายสาบสูญไปทั้งกอง เพราะเปิดหีบทองคำต้องสาปใบนี้ หลายร้อยปีต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพนาซีเยอรมันเองก็เข้ามาล่าสมบัติเอลโดราโดด้วยความหวังที่ว่าจะเอามันไปสร้างเป็นอาวุธชีวภาพให้กับฮิตเลอร์ แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมครับ ทหารนาซีเกือบทั้งหน่วยถูกคำสาปเปลี่ยนร่างจนเสียความเป็นคน และในยุคปัจจุบัน นักโบราณคดีกับทหารรับจ้างที่โลภไม่แพ้กัน ก็ลงเอยด้วยชะตากรรมเดียวกัน พูดง่ายๆ คือ Descendants คือสิ่งที่เกิดจากมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยที่เลือกความโลภเหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่ทำให้หลายคนช็อกคือบรรยากาศของเกม เปลี่ยนจากผจญภัยเป็นสยองขวัญแบบไม่ทันตั้งตัวจู่ๆคุณก็ถูกปิดไฟอัดหน้า มีแค่แสงสลัวๆเสียงกรีดร้องที่ดังออกมาจากความมืดพร้อมร่างซีดๆที่คล้ายมนุษย์วิ่งตีตีนพุ่งเข้ามาใส่คุณ พวกมันนั้นล้วนเคยเป็นมนุษย์มาก่อน มันจึงทำให้เรารู้สึกถึง Uncanny Valley ความรู้สึกหวาดกลัวเมื่อไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นอยู่ใช่มนุษย์หรือเปล่า พวกมันเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว มีกรงเล็บที่สามารถปาดคอมนุษย์ให้ขาดได้สบายๆ รวมไปถึงใช้ปีนป่ายผนัง และถ้าสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าพวกมันบางตัวยังคงสวมเสื้อผ้าตอนที่ยังเคยเป็นมนุษย์มาก่อน เช่น หมวกเหล็กทหารหรือเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นตามร่างกาย แต่ Descendants ไม่ใช่แค่ศัตรูหลอนๆเท่านั้น ทีมงาน Naughty Dog ตั้งใจให้มันเป็นสัญลักษณ์ของความโลภที่เล่าผ่านหลายยุคทั้งทหารสเปน นาซีเยอรมัน และทหารรับจ้างยุคใหม่ ต่างก็สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปตลอดกาล มันจึงไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดในเกม แต่มันคือบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นว่าความโลภทำให้มนุษย์กลายเป็นปีศาจได้จริงๆ ถ้าอยากให้ผมทำต่อก็ช่วยกดไลค์ให้ถึง 200 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ